เป็นถ้าวันนี้ 26
มาเก็บข้าวซอยหน่อยพี่น้อง ข้าวเปียก ข้าวเปียก โอ้ย ตากได้ 3 มื้อแล้วตินี่แม่พึ่ง
จ้า
3 มื้อก็พอ 2 มื้อก็บ่ได้ 4 มื้อก็บ่ได้ ต้องสาม
ต้องสาม
<laughs> สองก็บ่ได้อีหลีติ
บ่ได้แล้ว
โอ้ สี่ก็บ่ได้ มันก็โดนไป
มันโดนไป มันแห้งโดนไป
โอ้โห ต้องสาม
มันจะขาดน้ำหนัก
โอ้ มันต้องสามเท่านั้น
เออ
โอ้ ป๊าด คุณครู คุณครูเกษียณแล้ว ป๊าด บ่ได้พ้อมาจัง 20-30 ปีแล้วเนาะ พี่แกมเนาะ
พูดจากร้อยเอ็ด
โอ้ย หลายกว่านั้นอีกเนาะ บ่ได้พ้อหน้าเพิ่น
มาเบิ่งหน้า
อันนี้เพิ่นเกษียณแล้วจ้า เป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง เพิ่นเป็นอาจารย์ บัดนี้เพิ่นเกษียณแล้ว เพิ่นเลยมาเบิ่ง มาเฮ็ดนา มาเบิ่งข้าวเพิ่นพี่น้อง มาเบิ่งข้าวเพิ่น ป๊าด ไปอยู่ไสเกาะ
พนมไพร
พนมไพร โอ้ ไอเสื้อทหารกับหมวกทหารนี่มาแต่ไสคั่น
เออ
ขอนแก่นครับ
โอ้
ไฟแรงนะเนี่ย
ฮะ
คนหนุ่มไฟแรง
ป๊าด แม่นบ่ ได้ยินข่าวว่าโสดเด้
เออ โสด
โสดอีหลีติ
โสด โสด
โสดอีหลี
โสดอีหลี
หามาให้แน่ บ่ได้พี่น้อง มึงดูขยันขยัน โสดได้จังได๋ เงินคือกัน มึงดู โอ้ย มึงดูแข็งแรงกะดอกกะเดี้ย เลือกมากหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนเลือกมากหรือเปล่า
สิแม่นซั่นบ่หึ
เออ กูแจมเพิ่นอยากหัว โอ้ย เพิ่นล่ะ เลือกมาก เลือกมาก เพื่อน เพื่อนกัน พี่น้องเพื่อนกัน ผู้เพิ่นได้ลูกได้หลานเบิดแล้ว เพื่อนข่อยยังโสดอยู่ ว่าเงินแต่ที่ไหน
รักษาความโสด
ผู้ถือถุงน่ะก็เป็นอาจารย์ พี่น้องเพิ่นเกษียณแล้ว
แล้วใครจะเฝ้าไปได้บอกว่ามีเวลากิน
พุ่นน่ะ เอ้า โอ้ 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 รถอันนี้ เดี๋ยวรถอิหยังก็รถไอติม รถไอติม เพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่งไป เสร็จก่อน เดี๋ยวกินแน่นอน แล้วใครบอกไม่มีปัญหารอได้ติ รอได้บ่ โอ้ สบายอยู่แล้ว อันนี้พักยกกินไอติมจ้า โอ้
ป้าเพิ่งเอาตอกมานำเด้อ
รับสมัครสาวโสดอยู่
ฮะ สาวโสดค่อยเอาติ
เออ
เอา
ตอกมานำ เอาถุงมาอีก
ทั้งโสดทั้งสดทั้งสวยติเพี้ยน
แม่น
อ้าว มันสิหามีบ่ล่ะเหรอ
เอาเพี้ยนกันสิเว้าอยู่เนี่ย เพี้ยนกัน
ห้องเดียวกันเนาะ
คนเดียวกัน ได้ลูกไผ่ลูกเขย
เอ้ย ก็ยังว่า เหลือจะเพื่อนข่อยนี่ล่ะ เราก็เลือกมากเนาะ
เว้ย ได้คนขยันมาเอาพี่
อ้าวติ แม่นบ่ล่ะเงือ
ขยัน พอเขาเนี่ยทัด
<laughs> ยังเงินขยันวะ <laughs> เอา ตักเพี้ยนตัก
มากกว่ามา
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนี่แม่ อันนี้คือข้าวเหนียว ในหมู่บ้านนี่เจ้า โอ้ ป้าด หน้าไต่หน้าเทิงหน้าสุยางสุแนว
ไต่หน้าเทิง
จักสวนอ้อย จักสวนมัน จักอะไรต่ออะไร เป็นร้อยไร่พันไร่ เงิน <laughs> มีหน้าบ้าน หน้าบ่บ้าน โอ้ เศรษฐีบ้านทุกข่อยพี่น้องนี่ นี่เศรษฐีบ้านข่อยพี่น้อง เอาข้าวขึ้นเล้า โอ้ ไปเพี้ยน เพี้ยนก็เฮ็ดท่าทางแข็งแรงในเพียงเนาะ
โอ้ย แรงสุดเลย
อย่าอ่อนแอเนาะ เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็สิได้อันนั้นแน่ โสดอีหลีบ่ เดี๋ยวสิมีคนทักมาเด้
มีเงินมาแต่งเอาเลย
เอ้า ว่าไงก่อน
มีคนสนใจเด้
อ้าว มีคนสนใจเหรอเนาะ
มีเงินมาแต่งเอาเลย
อ้าว มีบ้านเป็นของเจ้าของ มีที่เป็นของเจ้าของพี่น้อง
มีนาอีก
มีนาหลายที่หลาย แล้วก็ที่ติด ที่ทั้งที่ทั้งบ้านติดถนนดำเด้พี่น้อง บ่ธรรมดา
แม่หม้ายก็เอาพะนะ
เอาแน่
บ่เอาแต่ผู้สาวดอก
<laughs> ที่เพิ่นติดถนนดำเด้พี่น้อง คิดดู คิดดู
ว่าแต่ฮักจริง
โอเค โอเค โอเค